คณะคสช.หรืออะไรต่างคนเหล่านี้ก็รวมหัวกันสหบาทาไม่อยากให้เป็นเพราะอะไรถ้าเป็นปุ๊บพวกเขาจะคดโกงโกงกินลำบากเพราะฉะนั้นก้าวไกลก็ต้องพยายามต่อสู้กันต่อไปสถานการณ์ตอนนี้ เขาก็ปล่อยข่าวว่าเศรษฐาจะเป็นนายกนะอะไรทำนองนั้น แต่ทำไปทำมาแล้วคนที่อยากจะเป็นนายกมากที่สุดเท่าที่เราติดตามข่าวมันก็ดูไม่ยากก็คือลุงป้อม นะครับ นะเพราะฉะนั้นคนที่มีโอกาสเป็นนายกมากที่สุดผมถ้าถามผมตอนนี้นะก็ลุงป้อมเราไม่ใช่เดาเดออะไรหรอกดูจากพฤติกรรมหรือการกระทำที่พวกเขาเหล่านั้นแสดงออกมาก็คือลุงป้อมอยากเป็นนายก <coughs> ส่วนลุงตู่เนี่ยคงไม่แล้วก็เป็นมานานแล้ว 8-9 ปีแล้วก็เหลือลุงป้อมอยากเป็นนายกนะสถานการณ์ตามข่าวเนี่ยเราพอจะอนุมานหรือคาดการณ์ว่าลุงป้อมก็จะมีส่วนสำคัญ ในการที่จะ ทำให้โทนี่กลับประเทศไทยแบบหนึ่งไม่ต้องติดคุกหรือติดคุกวันเดียว มีการพระราชทานอภัยโทษเลยอะไรต่างๆเนี้ยก็ต้องอาศัยบารมีลุงป้อมลุงตู่ ซึ่งเป็นขั้วอำนาจเดิมในการที่จะนำเสนออะไรต่างๆนะครับกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมหรือจะทำยังไงแล้วแต่เพื่อให้ติดคุกวันเดียวแล้ววันรุ่งขึ้นก็ออกจากคุกได้ นะมีการพระราชทานอภัยโทษได้ก็ต้องใช้บารมีลุงตู่ลุงป้อม นะครับเพราะฉะนั้น การที่คุณโทนี่จะกลับประเทศไทยแล้วไม่ต้องติดคุกหรือติดคุกน้อยที่สุดตามที่อาจารย์วิษณุพูดนั้นก็คือต้องอาศัยบารมีใครครับ ต้องอาศัยบารมีของลุงตู่กับลุงป้อมถ้าสองคนนี้เขาไม่เอาด้วยโอกาสในการที่จะได้รับการพระราชทานอภัยโทษหรือ ไม่ต้องติดคุกนั้นก็คงไม่มีเพราะนั้นก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน นะถึงแม้ คนในพรรคเพื่อไทยจะบอกมันไม่เกี่ยวกันทักษิณจะกลับบ้านเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลแต่พฤติกรรมต่างๆการให้สัมภาษณ์ของนายวิษณุเครืองาม นะพฤติกรรมต่างๆอะไรที่ออกมาเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนว่าเขาน่าจะได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว นะก็คงจะต้องมีเขาเรียกข้อตกลงพิเศษต่างตอบแทนนี่พูดภาษากฎหมายนะข้อตกลงพิเศษต่างตอบแทนก็คือว่าต้องให้โอกาสลุงป้อมได้เป็นนายกก่อนตาย นะ ถามว่าลุงป้อมมีอะไรเสียไม่มีครับแกเป็นคนดีเป็นคนน่ารักแต่ว่าแกแก่แล้ว ผมไม่อยากให้แกแบกสังขารมาเป็นนายกเดินไปเดินมาเดี๋ยวเกิดสะดุดล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิตจะยุ่งก็ต้องมาเลือกนายกกันใหม่ ลุงป้อมเป็นคนดีนะผมไม่เคยบอกว่าแกเป็นคนไม่ดีนะเพียงแต่ว่าแก ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมักแกมักพูดว่าไม่รู้และอย่าง